สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและในการใช้ชีวิตของโจตั้งแต่นะครับก็คือ เด็กมาเลยท่านผู้ชมแล้วก็จนมาถึงอายุ 54 ย่าง 55 เนี่ยโจเจออะไรมาบ้างนะครับก็คือ 5 โรคที่ผมเป็นอยู่นะครับก็คือว่าผ่านมาเนิ่นนานตั้งแต่เด็กยัน อายุ 54 ยัน 55 เนี่ย ผมเจอโรคอะไรบ้างท่านผู้ชมเราก็จะมาคุยกันนะครับ โรคแรกก็คือนะครับรูมาตอยด์ท่านผู้ชม รูมาตอยด์นี้เกิดจากนะครับพันธุกรรมเลยคือพันธุกรรมทางแม่ผมเนี่ยเป็นรูมาตอยด์ปวดข้อข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับรูมาติซัมนี่แหละท่านผู้ชมที่ภาษาเขาเรียกกันนะครับและทีนี้ในของส่วนที่ผมเป็นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันติดตัวมาก็คือปวดข้อข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือรูมาติซัมคือปวดตามข้อเพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวผมเนี่ยมีญาติพี่น้อง 7-8 คนก็จะเป็นรูมาตอยด์กันหมดนะครับแต่เราก็จะบำบัดด้วยสมุนไพร ก็คือสมุนไพรกำแพง7ชั้นนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเห็นชัดๆเลยนะครับแล้วก็จะมีไผ่สีสุกในอยู่ในตำรับนั้นในมัดนั้นนะครับเวลากินท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็คือ ปวดไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปวดแม้กระทั่งเส้นผมเจ็บแม้กระทั่งเส้นผมนะครับอันนี้ก็คือชีวิตครั้งแรกที่ผมกินแค่ถ้วยเดียวก็สามารถปวดทั้งร่างกายเลยนะครับ เอาหลังจากนั้นครับโรคที่2ก็คือ อยู่ในชั้นมัธยมผมเจออะไรท่านผู้ชมก็คือม.2 ม.3 เนี่ยผมเป็นโรคไตยันไปหาปวช.ผมเป็นโรคไตเกิดจากอะไรท่านผู้ชมก็คือเกิดจากพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการกินคือคนในครอบครัวเราก็กินปลาร้าปลาแดกปลาเจ้าอยู่แล้วท่านผู้ชมความเค็มเนี่ยทำให้เกิดเป็นโรคไตได้นะครับเพราะว่า แล้วก็ในช่วงที่เรามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะครับก็คือกรรมพันธุ์นะครับพันธุกรรมรูมาตอยด์ปวดตามข้ออยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอมาเป็นโรคไตท่านผู้ชมสมุนไพรที่ช่วยมาบำบัดในการฟอกไตของผมก็คือนะครับก็คือผมบวมทั้งตัวท่านผู้ชมและก็ลิ้น ไม่รู้จักรสชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเปรี้ยวกินมะนาวประมาณ10ผล20ผลไม่รู้จักเปรี้ยวไม่รู้จักเค็ม อ่ะนี่เป็นเยอะแล้วนะครับก็คืออยู่ในระยะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับบวมทั้งตัวสิวก็มีเพราะว่าระบบขับถ่ายผมก็รวนหมดนะครับก็คือว่าต้องเอานิ้วแหย่ไปที่รูก้นเนี่ยท่านผู้ชมเอาดึงอึออกมานะครับเพราะว่ามันเป็นขี้แพะนะครับนี่แหละนะครับเป็นก้อนๆเลยแล้วก็เลือดไหลเพราะฉะนั้นในระบบขับถ่ายของคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วนะครับก็คือแย่มากนะครับแต่ผมก็จะใช้อ้อยแดงในการที่จะมาฟอกไตท่านผู้ชมอันนี้ก็คือฟอกไตโดยที่ว่าเราไปโรงพยาบาลสมัยนั้นก็คือเขาให้มารักษาตัวที่บ้าน เราก็ไม่ดีขึ้นแต่นะครับมีคำของหมอที่แนะนำมาก็คือ พฤติกรรมการกินห้ามกินเค็ม ห้ามกินเผ็ดจัดนะครับห้ามกินหวานจัดท่านผู้ชมอะไรที่จัดจัดนี่ก็คือทิ้งไปได้เลย ผมก็เลยสรุปได้ว่านะครับคนที่เป็นโรคไตนี่คือพฤติกรรมการกินเราต้องไม่กินเค็มแล้วอาการของผมก็ดีขึ้นนะครับลิ้นก็รู้รสแต่ผมก็ไม่กินเค็มไม่กินเผ็ดจัดไม่กินหวานจัดนะครับเค็มๆนี้อาหารที่พวก สารปรุงแต่งนะครับก็ อย่างผงชูรสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกลือน้ำปลาปลาร้านี่ก็คือหยุดเลยท่านผู้ชมผมหยุดประมาณ10 ปีที่ไม่กินความเค็มกินอะไรก็จืดๆไตผมก็ดีขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรมการกินนะครับส่วนออกกำลังกายก็นิดๆหน่อยๆท่านผู้ชม เอาละหลังจากนั้นต่อมาท่านผู้ชมผมอยู่ในช่วงปวชผมก็ยังรักษาตัวอยู่นะครับก็ พฤติกรรมการกินนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับอาการผมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขอบอกท่านผู้ชมทุกวันนี้ก็ตายด้วยโรคไตนี่ก็คือปากไงครับพฤติกรรมการกิน หลังจากตอนนั้นต่อมาผมก็ได้ไปทำงานที่นะครับมหาวิทยาลัยนะครับระดับมหาลัยผมก็ได้เรียนหนังสือด้วย และก็โรคที่ผมเป็นก็คือภูมิแพ้ท่านผู้ชม ภูมิแพ้ ผมก็ได้มารักษาตัวนะครับได้มารักษาตัวก็เลยรู้สมุนไพรที่ในการบำบัดนะครับในการบำบัดตัวเองผมกินสมุนไพรตำแยแมวอยู่ประมาณ2 เดือนท่านผู้ชมเปลี่ยนสมุนไพรทุกวันนะครับก็วันละมัดนะครับวันละมัดเลยตั้งแต่รากนะครับก็คือทั้ง5ตั้งแต่รากก็กินอยู่2 เดือนท่านผู้ชมกินอยู่ประมาณ3 วันนี้ จมูกผมแห้งเลยจามจามไม่หยุดนะครับอันนี้ก็คือโรคที่3ของโจแล้วนะท่านผู้ชมก็คือโรคภูมิแพ้กินอยู่2 เดือนนะครับสมุนไพรตำแยแมวอาการพวกนั้นก็หายไปนี่ผมไม่ได้กินยาก็10 กว่าปีมาแล้วนะครับอ่ะ โรคที่4ท่านผู้ชมที่ผมเจอนะครับตั้งแต่มาเป็นนายแบบและก็ถ่ายโฆษณานะครับถ่ายโฆษณารถนะครับยี่ห้อหนึ่งแล้วก็เล่นฝึกเล่นกล้ามมา28 ปีเต็ม ก็พฤติกรรมการกินของผมก็คือกินไก่ท่านผู้ชมกินไก่เยอะแล้วก็เครื่องในไก่ผมชอบมากนะครับ อันนี้จนทำให้ผมเป็นโรคเกาต์ นะครับโรคที่4ก็คือโรคเกาต์ ทีนี้ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคเกาต์ก็ปวดตามข้อท่านผู้ชม ตัวเองนี่เป็นรูมาตอยด์อยู่แล้วนะครับก็ผสมโรงเลยเป็นโรคเกาต์นะครับเกิดจากพฤติกรรมการกินนะครับเพราะผมกินไก่เยอะเพราะว่าต้องนะครับต้องเพาะกายนะครับสไตล์นายแบบนะครับดูตามมอนิเตอร์ได้เลยท่านผู้ชม และนะครับผมก็ต้องมาฝึกการกินตัวเองใหม่นะครับก็คือว่าอันไหนที่เกี่ยวกับสัตว์ปีกแล้วก็กินอย่างไก่เนี่ยผมจะกินเฉพาะอกปีกผมก็ไม่กินนะครับเครื่องในไก่ ผมที่ชอบกินก็ไม่เอาแล้วนะครับแล้วก็ ไข่เยี่ยวม้าท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่กินเช่นกันนะครับก็หยุดพฤติกรรมการกินตัวเองกินอาหารซ้ำๆอย่างหน่อไม้เนี่ยผมก็ชอบมากนะครับก็ต้องหยุดไปเพราะว่าเกาต์นะครับ อ่ะ อันนี้ไปหาหมอแล้วก็แล้วท่านผู้ชมแต่ทุกวันนี้ เกี่ยวกับเกาต์ผมก็ไม่มีปัญหาแล้ว โรคที่5นะครับของผมเนี่ยก็คือ โรค ประดงท่านผู้ชมโรคประดงเส้นประดงเลือดประดงลมโอ้โหผมนี่ คือหลังจากอย่างนี้ท่านผู้ชมพฤติกรรมการกินของเราตั้งแต่ผมมาอยู่ต่างจังหวัดที่อยู่มหาสารคามเนี่ย ก็พี่สาวทำกับข้าวให้กินก็จะมีเค็มมีหวานมีเปรี้ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับสารปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นรสดีไม่ว่าจะเป็นผงชูรสนะครับผมก็ไม่ได้ควบคุมอีกต่อไปแล้ว ส่วนที่เป็นก็คือประดงท่านผู้ชมนี่ก็คือว่ามันรวนไปหมดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ปวดขาข้างซ้ายมาเป็นขาข้างขวาภายในแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองมันจะวิ่งมาหาขาข้างขวาคือปวดขาข้างซ้ายอยู่ดีๆแล้วก็วิ่งเขาเรียกว่าประดงเส้นประดงลมประดงเอ็นนะครับปวดตามเส้นปวด คือผมจะเดินไม่ได้หรือนะครับบางทีก็เดินไม่ได้อยู่วันสองวันนะครับมันก็จะแบบ เอ็นมันจะตึงตั้งแต่ขานะครับยันมาถึงเอวเลยท่านผู้ชมคือถึงหัวเข่าก็พับไม่ได้ นะครับประดงผมก็จะกินสมุนไพรประดงนะครับก็ได้ขออาจารย์สุชาตินะครับก็คือหมอยาสมุนไพรนะครับที่อยู่บ้านกลางโคกนะครับเป็นหมอสมุนไพรที่นะครับได้รับการอนุญาตในการ ที่เป็นหมอโบราณนะครับเป็นหมอพื้นบ้านโจก็ได้เอาของท่านอาจารย์สุชาติมากินนะครับก็ดีขึ้นเพราะทุกวันนี้โจก็ใช้ชีวิตปกติแต่ว่า เรื่องอาหารการกินเนี่ยพฤติกรรมทุกๆโรคที่โจได้พูดมาเนี่ย มาสรุปก็คือ พฤติกรรมการกินนะครับพฤติกรรมการกินและที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายมันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับที่ผมออกกำลังกายก็คือบาร์คู่นะครับบาร์เดี่ยวนะครับส่วนบาร์ห่วงก็อยู่บนต้นอยู่บนบ้านนะครับก็จะได้ออกกำลังกายนี่แหละท่านผู้ชมโรคทุกโรคที่โจมาก็คือ5โรคไม่ว่าจะเป็น โรครูมาตอยด์ปวดตามข้อข้ออักเสบนะครับรูมาติซัมนี่แหละนะครับก็เป็นโรคพันธุกรรมโรคที่2ก็คือโรคไตนะครับในช่วงมัธยมไปหาปวช. โรคที่3ก็คือนะครับมาทำงานอยู่ในระดับมหาลัยก็เป็น ภูมิแพ้นะครับก็กินตำแยแมว โรคที่4ก็เกาต์ท่านผู้ชมโรคที่5ก็คือประดงไม่รู้โรคต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับ เอานี่ก็คือ5โรค เกี่ยวกับโจฮักนะสารคามนะครับ